สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถ Sylphy ซึ่งคันนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยบอกได้เลยว่ารถสวยออปชั่นครบและน่าใช้งานกันมากๆ วันนี้ราคายังถูกอีกด้วยพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆไปใช้งานสักคันไม่ควรพลาดคันนี้ค่ะ คันนี้จะพร้อมใช้งานแค่ไหนเดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตหลังทำความสะอาดเสร็จ แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ได้เป็นตัวคันนี้เลย Nissan Sylphy รุ่น 1.6V รถปี 2014 เกียร์ออโต้ ตัวรถสีดำสภาพสวยสภาพดีเดิมๆมาจากโรงงานอีกด้วยค่ะสำหรับตัวคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวรถรุ่นท็อปสุดออปชั่นครบๆในงบราคาพิเศษ จากราคาหน้าป้ายปกติ 238,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 218,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดี คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนหาอยู่ไม่ควรพลาด และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนค่ะสำหรับตัวกระจังด้านหน้าของเขาได้เป็นตัวเส้นสายแบบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวเลนส์ไฟหน้าสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวและยังมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้า ชุดแต่งคันนี้มีสเกิร์ตมาให้เรารอบคันสภาพดีค่ะ อย่างที่ผมแจ้งไปเลยว่ารถยังไม่ได้มีการเก็บงานอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างต้องขออภัยด้วยค่ะ สีดำสวยเรียบเนียนเสมอได้เป็นตัวล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าเขาใส่มาให้ล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งซึ่งสำหรับตัวซีรีส์ยางคันนี้ค่ะ เขาได้ใช้เป็นตัว 215/55 ขอบ 17 นั่นเอง ตรงนี้นะคะล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งและได้เป็นตัวดิสเบรกมาทั้งหมด 4 ล้อนั่นเองสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่ง เขาจะได้เป็นตัวกุญแจ keyless สำหรับคันนี้เขาจะมีเป็นตัวปุ่มล็อกรถและปลดล็อกรถซึ่งมีมาให้กันถึงคู่หน้าค่ะสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูต่างๆ หัวน็อตสภาพดีซอกซับในไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าการพ่นซีลการพ่นซอก ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คคันนี้ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกหรือว่าการทำมาใหม่อย่างแน่นอน 100% ภายในตัวรถนะคะคอนโซลสภาพดีได้เป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้าคอนโซลด้านในสภาพสวยไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์ได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมมาจากโรงงาน AM FM วิทยุ MP3 ได้ตามปกติ ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบออโต้ได้แบ่งเป็นตัวแบบ Dual Zone มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอลแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันซึ่งคันนี้เขามีแอร์แถวตอนที่ 2 มาให้อีกด้วย ตัวเกียร์ได้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบตรงขับขี่ง่ายขับขี่สนุกค่ะ สำหรับตัวภายในของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจมาแล้วทั้งหมด 2 แถวตอนเบาะสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ได้เป็นตัวเบาะแบบเจาะรูระบายอากาศมาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันต่อค่ะ ด้านท้ายตัวรถคันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอมาพร้อมกับตัว ชุดแต่งสเกิร์ตอย่างที่ผมแจ้งไปสำหรับตัวไฟท้ายสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวและด้านล่างกันชนคันนี้ได้เป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยถึง 2 ตำแหน่งสำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายของตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวซอกด้านท้ายเดิมๆรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีร่องรอยของการแกะไขของหัวน็อตค่ะที่เก็บสัมภาระคันนี้ก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆมาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายของ Sylphy ตรงรุ่นนั่นเอง รับประกันเลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอน 100% สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับเส้นสายลายสปอร์ตต่างๆก็ยังอยู่ครบและนี่เลยอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเขามีมาให้กันถึง2ฝั่งคู่หน้าค่ะ สำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับหัวน็อตสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ซีลซอกด้านข้างประตูหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือการเปลี่ยนบานประตูมา สำหรับตัวแผงด้านข้างประตูคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมเซ็นทรัลล็อกสำหรับตัวกระจกมองข้างได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยอีกด้วยค่ะซึ่งตัวพวงมาลัยของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพดี3ก้านไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือร่องรอยของการถูมือทางด้านซ้ายมือได้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงและก็เปลี่ยนโหมดมาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวเบาะนะคะฝั่งคนขับเบาะสวยสภาพดีเช่นเดียวกันไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกด้วยนั่นเองบอกได้เลยว่าคันนี้ออปชั่นครบน่าใช้งานเต็มจริงๆค่ะและเดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมห้องเครื่องคันนี้กันต่อว่าสภาพจะดีแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ค่ะได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซินห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันต่างๆซีลซอกด้านข้างไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตสภาพดีคานด้านหน้าสภาพสวยได้เป็นตัวแผ่นกรอบพลาสติกเดิมมาจากโรงงานหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการหักคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยของการตัดต่อสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับนี้เขามาพร้อมกับตัวแผ่นเพจค่ะเพจเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจหัวหมุดเดิมก็ยังอยู่อีกด้วยตัวฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานสติกเกอร์มอก.สติกเกอร์คำเตือนต่างๆแผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆลักษณะดีไซน์ค่อนข้างกว้างคันนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นครบๆน่าใช้งานในงบราคาพิเศษเพียง 218,000 บาทพี่ๆคนไหนสนใจบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 0886059138 หรือ @car988 เมด้านหน้าและหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยแล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ